เคยไหมคะที่แม่พูดว่าทำไมลูกยังพูดไม่เก่งเท่าคนนั้น ลูกยังเดินไม่ได้เหมือนเด็กบ้านโน้น มันไม่ใช่เพราะแม่ไม่รัก แต่เพราะแม่อยากให้ลูกดีที่สุด แต่บางครั้งความหวังดีของเราก็กลายเป็นแรงกดดันโดยไม่รู้ตัว เด็กทุกคนมีเวลาของตัวเองค่ะ บางคนพูดช้าแต่ฟังเข้าใจ บางคนยังอ่านไม่ได้ แต่จินตนาการเก่งกว่าผู้ใหญ่ สิ่งที่ลูกต้องการไม่ใช่การถูกเร่งให้ทันคนอื่น แต่คือการได้รับการยอมรับในแบบที่เขาเป็น แทนที่จะบอกว่า ลูกยังทำไม่ได้เหมือนคนนั้น ลองเปลี่ยนเป็น แม่ดีใจที่ลูกพยายามมากขึ้นทุกวัน เพราะกำลังใจจากแม่เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลูก โลกนี้มีเด็กเก่งอยู่มากมาย แต่สำหรับลูกแม่คือโลกทั้งใบ และลูกก็อยากเป็นเด็กที่แม่ภูมิใจ ไม่ใช่เด็กที่แม่เอาไปเปรียบเทียบ วันนี้ลองกอดลูกแน่น ๆ แล้วบอกเขาว่า แม่รักหนูในแบบของหนูนะ เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ